สวัสดีครับ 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 แล้วพบกับผมช่อง Na NuenGz ในหัวข้อเรื่อง Q&A part 2 นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าห่างจาก part แรกนี้มาเป็นแรมปีเลยนะฮะ เรื่องของเรื่องคือผมไม่รู้จะเอา part 2เนี่ยมาทำตอนช่วงไหนด้วยแหละ แต่บังเอิญว่าช่วงนี้เนี่ยคือช่องผมเนี่ยมันยอด sub ถึง 10,000 sub พอดี แล้วก็บวกกับว่าผมปลดจากทหารเกณฑ์มานะ ก็เลยตัดสินใจทำ part 2มันซะเลยนั่นเองครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันในส่วนของ Q&A คำถามแรกกันเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป คำถาม Q&A จากคุณ Prince of Cat นะฮะ ยินดีด้วยครับทำคลิปต่อไปนะเรียกได้ว่าก็ขอขอบคุณคุณ Prince of Cat ด้วยนะ แล้วก็แน่นอนนะทำคลิปต่อแน่นอนในส่วนของตัวคอนเทนต์ Yugioh Duel Link ก็จะไปต่อกันยาวๆจนกว่าเกมเราจะปิดตัวลงเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์เพิ่มเติมในอนาคตด้วย เพราะว่าในส่วนของตัวช่อง Have Fun เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงคลิปเพิ่มแล้วแต่ทำการโยกคอนเทนต์ของช่องนั้นมาลงช่องนี้แทนนั่นเองนะฮะคำถาม Q&A ต่อไปของคุณ ACC Bear Slayer 5370 นะฮะ จาน comeback รอคลิป Sky Striker ครับ คลิป Sky Striker เนี่ยมีแน่นอนนะ ในส่วนของอนาคตครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยปัจจุบัน ID ผม deck Sky Striker โคตรที่จะพิการเลยครับผม แต่ในช่วงปีหน้าเนี่ยได้ลงแน่ๆแหละ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีส่วนของตัว Pick Up Box ของตัว Sky Striker มา เรียกว่ารอชมกันได้เลยครับผม คำถามต่อไปของคุณอาโชเด9897 นะฮะน้าหนึ่งชอบก้มเก็บสบู่ไหมครับ ก็ถ้าหากไม่ทำร่วงจริงก็คงจะไม่ก้มเก็บนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะสไลด์เก็บมากกว่านะ นี่ไงล่ะ หักมุมแม่งเลย <laughs> คำถาม Q&A ต่อมาของคุณ G กาย GH 433นะฮะ พี่ชอบ deck ไหนที่สุดครับ ก็ถ้าถามว่าผมชอบ deck ไหนที่สุด ผมก็พูดได้ตลอดนะว่าเป็น deck theme Photon นะฮะหรือ Galaxy Photon หรือว่าตัวตาอวกาศหรือว่า GE นั่นเองนะฮะ เหตุผลที่ชอบง่ายๆเลยฮะคือจริงๆอะผมเป็นคนที่ชอบธีมมังกรอยู่แล้วนะ แล้วบวกกับดีไซน์ของตัวไอ้ Galaxy Eye เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเท่บาดใจบวกกับตัวละครที่ใช้ deck เขาก็คือเป็นตัวละครเคนโจไคโตะเนี่ยแม่งยิ่งโคตรเท่เข้าไปอีกนะฮะและยิ่งทำให้ตัวผมยิ่งชอบตัว deck เข้าไปอีกนั่นเองนะฮะ คำถาม Q&A ต่อไปเป็นของคุณ Base NDN 1101 นะฮะแนะนำ 6 การ์ดสามัญที่ผู้เล่นใหม่ควรแลกหน่อยครับ เอาเป็นการ์ดเวทกับดัก3 monster 3 ใน Duel Link นะครับ การ์ดเวทกับดักที่น่าแลกใช่ไหมของสามัญถ้าเป็นในส่วนของตัวการ์ดเวทนะ ผมจะแนะนำในส่วนของตัว Cyclone Cosmic Cyclone แล้วก็ Book of Moon นะฮะถามว่า Book of Moon ยังเป็น choice ที่น่าเลือกอยู่ไหม เพราะว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันมี Book of Eclipse อยู่ ซึ่งก็คือมันก็ใช้งานได้ดีกว่า Book of Moon จริงๆอะแหละ แต่ว่า Book of Eclipse มันเป็นในส่วนของตัวการ์ด SR แล้วก็บวกกับว่ามันเป็นของใหม่นะฮะมันยังไม่มีให้แลกในตั๋ว ในส่วนของตัว UR ก็ Book of Moon ก็ยังเป็น choice ที่น่าเลือกอยู่นะฮะ แล้วก็ในฝั่งของการ์ดกับดักก็จะมีในส่วนของตัว Breakthrough Skill ที่น่าเลือกนะฮะ แล้วก็จะมี Warning Point แล้วก็อันนี้เนี่ยแล้วแต่ choice ควรจะเลือกนะ แต่ผมแนะนำอีกใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Needle Shelling หรือถ้าใครไม่อยากใช้การ์ดล้างบอร์ดใหญ่เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้เล่น deck บอร์ดใหญ่อยู่แล้ว ก็จะเลือกในส่วนของตัว Floodgate Trap Hole ก็ได้นะฮะ ในส่วนของ monster เนี่ยเอาจริง monster นี่พูดยากมากเลยนะ เพราะว่า ในหลาย ๆ deck ปัจจุบันน่ะมันก็มีพวกสามัญเป็นพวก hand trap และส่วนใหญ่ก็จะเล่นในธีมตัวเองซะมากกว่า แต่ก็จะมีแนะนำอยู่มาหลัก ๆ นะฮะก็จะมีส่วนของตัว DD Claw กับตัว Lancea แล้วก็ตัว Sphere Kuriboh แต่ตัว Sphere Kuriboh เนี่ยต้องดู meta ด้วยนะครับ ถ้าหาก meta ตอนนั้นเป็น deck Link เนี่ยไม่แนะนำให้เลือกเด็ดขาดเลยนะฮะ หรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับคำถาม Q&A ต่อมาเป็นของคุณยูสโตนะฮะ พี่คิดว่าฮีโร่ deck ยังเล่นได้ยาวๆไหม แล้วมันสามารถสู้กับ meta deck ในปัจจุบันได้หรือเปล่าครับ ถ้าถามว่าเล่นได้ยาวๆไหมเนี่ย deck ฮีโร่เป็น deck ที่สามารถอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น deck anti meta อีก deck หนึ่งเลยก็ว่าได้ และถามว่าสู้ปัจจุบันได้ไหมเหรอ ผมว่าน่าจะสู้ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยว banlist ที่ออกใหม่ล่าสุดมาเนี่ยทำให้ตัว deck ฮีโร่เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะสามารถเล่นคู่กับแผงหลังได้ด้วยนั่นเองนะ Q&A ต่อมาเป็นของคุณ Spacer 693 นะฮะทำ Dark Lord ต่อไหมครับ ตัวบอสฟิวชั่นมาแล้ว เรียกได้ว่าทำเรียบร้อยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น deck อวยหนึ่ง deck ไม่ทำไม่ได้หรอกฮะ และเดี๋ยววันที่ 5 ธันวานี้ banlist ใหม่ออกแล้วด้วย เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวรอรีวิวรอบต่อไปเลยนะฮะ คำถาม Q&A ต่อไปของคุณ I Like Anime 55 นะฮะ พี่คิดยังไงกับ banlist ล่าสุดครับ เรียกได้ว่าสะใจครับผม เรียกได้ว่า meta ใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะ skill effect ค่อนข้างน่าเกลียดเลยนะ การที่โคนามิตัดสินใจออก banlist แบบนั้นออกมา ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโดนใจผู้เล่นในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าแบนการ์ดถูกจุดนั่นเองนะฮะ แต่ว่าการที่ banlist ล่าสุดออกมาเนี่ยทำให้ไอ deck เหล่านี้มันก็ยังไม่ตายนะ ต้องรอดูใน KC รอบต่อไปฮะว่าไอ deck พวกนี้มันยังสำแดงเดชอยู่เปล่า ถ้ามันยังสำแดงเดชอยู่เรียบร้อยแน่นอนฮะ banlist ต่อไปยังไงก็พิการครับผม Q&A ต่อไปเป็นของคุณเฮียซ่า0773 นะฮะ การกลับมาครั้งนี้ด้วยการเล่น deck อะไรอะท่าน ก็ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ผมปลด ทหารมาเนี่ย ผมก็เริ่มทำคลิปในส่วนของตัวรีวิวตัวออสไอเลยนะ สาย synchro นั่นเองครับผม Q&A ต่อมาเป็นของคุณซูจัง 007 นะประสบการณ์น่าจะประสบใช่ไหมประสบการณ์รักแรกพี่เป็นยังไงบ้างครับ จริง ๆ แล้วประสบการณ์รักแรกผมนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมเป็นคนความจำสั้นเว้ย เลยค่อนข้างที่จะลืมอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับแฟนคนแรกผมไปเยอะนะฮะเลยทำให้ต้องประสบพบเจอกับการที่เลิกลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนขี้ลืมนั่นแหละฮะ แต่ก็มาเริ่มความจำดีขึ้นตอนที่ได้รู้จักกับการ์ดเกมมาแหละ เพราะว่าพอผมมาโฟกัสการ์ดเกมใช่ไหมผมก็เริ่มจำเอฟเฟกต์การ์ดจำชื่อตัวละครการ์ดจำหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับกฎการ์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้รู้สึกว่ามันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะ มันก็ทำให้ผมเปลี่ยนจากคนที่ความจำสั้นมาก ๆ และก็ขี้หลงขี้ลืมกลายเป็นคนที่สามารถ จำได้ในระดับหนึ่งไม่ได้ขี้ลืมเหมือนแต่ก่อนแล้วเออก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนชีวิตเลยนะฮะ Q&A ต่อไปเป็นของคุณผัดไทย 1000 นะฮะ มี deck อะไรน่าทำบ้างไหมครับ แบบเก่งพอตัวอยู่ได้เรื่อยๆ ขึ้นขึ้นลงลงแบบชิรานุย Galaxy Photon ขอบคุณครับ ถ้าเป็น deck ที่ให้แนะนำและแบบว่าเก่งพอตัวใช่ไหมส่วนตัวผมแนะนำเป็นในส่วนของตัว deck โบเรลลิงนะ เพราะว่าธีมโบเรลลิงเนี่ยเป็นธีมที่ค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าตัวโบเรลลิงเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้าง drop ลง เพราะว่าในส่วนของตัว p d p a n มันกำลังเฉิดฉายอยู่นั่นเองนะฮะ แต่ว่าใน banlist ครั้งต่อไปออกเนี่ยตัว p d p a n เนี่ยมันโดนแบนในส่วนของตัว Super Fusion แล้ว ซึ่งทำให้ผู้เล่นต้องเลือกนะระหว่างเล่นในส่วนของตัว Hydra กับตัว Super Fusion แล้วส่วนตัวผมก็มองว่าผู้เล่นเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเลือกในส่วนของตัวHydra มากกว่าทำให้ตัวโบลิงอาจจะกลับมาเชิดหน้าชูตาใน patch ต่อไปได้นั่นเองนะฮะ คำถาม Q&A ต่อไปเป็นของคุณ @bart kr7sr นะฮะ รีวิว Shadow Abbas Sunavalon p d p a n Vista Venom Dragon หน่อย ยังไม่มีคนไทยมารีวิวสักคน ในส่วนของ Shadow Abbas แล้วก็ Sunavalon เนี่ยอาจจะยาวๆนะ เพราะว่าของผมยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะ แต่ว่าในส่วนของตัว p d p a n ที่มีในส่วนของตัว Star Venom เนี่ยผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะ สามารถไปรับชมได้เลยครับผม แล้วก็คำถาม Q&A ต่อไปของคุณ STB แล้วก็คุณ Fifaro แล้วก็คุณ Spring Dragon News นะ เป็นคำถามที่ออกแนวคล้ายๆกัน ผมก็เลยทำการรวบมาตอบทีเดียวเลย ก็คือให้ทำการเล่าประสบการณ์ชีวิตในค่ายทหารนั่นเองนะ เรียกได้ว่าตอนช่วงเดือนแรกๆที่ผมติดทหารเนี่ยค่อนข้างที่จะหดหู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นการใช้ชีวิตแบบว่า พื้นที่ปิดจัดๆเลยอะโทรศัพท์ก็ใช้งานไม่ได้ แล้วเราต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่เราแม่งก็ไม่รู้มันคือที่ไหนเว้ย แล้วผมติดอยู่ที่แถวการอะแล้วแม่งเป็นพื้นที่ปิดอะการอยู่แบบทหารเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบพื้นที่ปิดนะฮะ แล้วแม่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะย้อนแย้งกับตัวผม ผมอะเป็นคนที่เป็นโรค extrovert เว้ย คือเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม แล้วพอแม่งไปอยู่อะไรอย่างนั้นอะ แม่งโคตรที่จะอึดอัดเลยเว้ย ไหนจะเรื่องการเข้าระเบียบอีกในส่วนของการแบบใช้ชีวิตทหารนะ ต้องตื่นเป็นเวลา กินข้าวเป็นเวลา นอนเป็นเวลา เอาจริง ถามว่ามันดีไหม ก็มันก็ดีนะ มันถือว่าเป็นการสร้างระเบียบให้กับชีวิตครับ การกินตื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควรจะเป็นเวลาแหละ ไม่ควรที่จะทำให้มันเป็นสเปะสปะ เพราะอาจจะทำให้เกิดโรคได้นะ แต่ปัญหามันคืออะไรรู้ไหม ปัญหามันคือคนคุมเรานี่แหละ ไอ้พวกครูฝึก พวกคนเข้าเวรของแต่ละเวรแต่ละที่เราต้องเจอนะฮะ บางทีเนี่ยไม่รู้ว่าผมคิดไปหรือเปล่า แต่เหมือนเขาแม่งไปหงุดหงิดจากไหนมาไม่รู้เว้ย เขาไปทะเลาะกับลูกกับเมียเขามาหรือเปล่า แล้วเขาก็มาลงกับเรา แล้วบางที ก็ไม่รู้นะว่าเขาแม่งมาแบบ หมั่นเคี้ยวเราเล่นๆ หรือว่าเขาแม่งตั้งใจจะซ่อมเราให้แม่งถึงแบบปางตายหรือเปล่านะ โอ้โห บางทีแม่ง โอ้โห วิดพื้นจนแบบแขนแทบหัก ให้วิ่งจนแบบขาแทบหลุด โอ้โห เรียกได้ว่าหนังชีวิตเรื่องนึงเลยอะ <laughs> แต่ก็ต้องพูดนะในส่วนของตัวยุคสมัยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนผ่านมาเยอะแล้วล่ะ ตอนช่วงยุคที่ผมเป็นทหารเนี่ยผมบอกเลยว่าฝึกน้อย ค่อนข้างที่จะฝึกน้อยถ้าเราไม่ทำตัวเกเรจริงๆอ่ะเขาก็ไม่มาซ่อมเราหรอกเอาจริงนะ ส่วนใหญ่จะเน้นนั่งดูหนังซะมากกว่า <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยฮะอันนี้เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แบบผมแม่งค่อนข้างที่จะค้างคาใจมากเลยฮะถึงแม้จะปลดทหารมาแล้วก็คือเรื่องกับข้าวนั่นเองฮะ ไอ้ต้มล้อแม็กอะที่ผมเคยได้ยินก่อนหน้านี้ก่อนผมจะติดทหารนะเว้ยผมก็คิดไว้ว่าแบบโอ้เขาคงเล่าให้มันแบบเป็นสีสันในคลิปหรือเปล่าเล่าให้มันตลกโปะฮาไปเรื่อยเพื่อสร้างคอนเทนต์แต่พอไปเจอเข้ากับตัวเองจริงแม่งเอ้ยแม่งไม่ใช่เรื่องตลกอะไรเลยหนังชีวิตอีกแล้วอะโคตรไม่อร่อยเว้ยมันคือการเอาหัวไชเท้าอะมาหั่นเป็นแว่นๆที่แว่นโคตรใหญ่เหมือนล้อแม็กอะนั่นแหละแล้วก็ไปต้มแล้วรสชาติแม่งโคตรไม่มีรสชาติเลยแม่งจืดแบบไม่รู้จะจืดไปไหนเว้ยไอ้ช่วงแรกๆที่ผมติดทหารผมแม่งกินไม่ได้อะแต่ช่วงหลังๆคือแม่งต้องกินอะเพราะว่าถ้าไม่กินแม่งก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วแล้วบวกกับเราแม่งไปฝึกมาแม่งก็เหนื่อยมันก็เลยต้องกินเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปนะและที่ทรหดกว่าไอ้ต้มล้อแม็กคืออะไรรู้ป่ะคือข้าวแต่ละวันเว้ยบางวันแม่งก็หุงสุกบางวันแม่งก็หุงแข็งบางวันแม่งก็แฉะมาเลยผมก็ไม่รู้ว่ายังไงดีว่าชีวิตนี้แต่มันก็ต้องกินเพื่อให้อยู่รอดนะ แล้วก็ที่ข้องใจอีกเมนูหนึ่งก็คือไอ้เกาเหลา ไม่รู้เขาทำอีท่าไหนนะฮะให้เกาเหลาอ่ะแม่งดำแบบดำดำดำแบบพะโล้เลยเว้ยแล้วก็ลูกชิ้นที่แม่งอยู่ในนั้นอ่ะแม่งก็กลายเป็นลูกชิ้นสีดำแม่งกลายเป็นลูกชิ้นชาโคอ่ะโอ้แม่งเอ้ยชีวิตนั่นแหละฮะ แล้วก็เหมือนแบบกับข้าวแต่ละอย่างนะ เหมือนผักเนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ยล่อไปแล้วประมาณ 80% อีก 20% เนี่ยจะเป็นวิญญาณหมูวิญญาณไก่ นานๆทีที่จะเห็นแบบว่าเป็นหมูเป็นไก่แบบจัดเต็มจริงๆก็คือจะมีแบบพวกนายใหญ่ๆมาตรวจนะฮะนั่นแหละเราถึงจะได้กินดีอยู่ดีนะฮะในมื้อวันๆนั้นๆนะ <laughs> ถ้าถามว่าผมประทับใจอะไรบ้างอะตอนผมไปติดทหารเอาจริงๆ <laughs> มันก็มีถามว่ามีไหมมันก็มีแหละมันก็มีคนดีๆอยู่ข้างในนะมันก็ไม่ได้มีแต่คนแย่ๆนะมีได้เพื่อนใหม่ถ้าผมไม่ติดทหารเนี่ยผมก็ไม่ได้หัดขับมอไซค์สักทีนะผมก็ขับมอไซค์เป็นจากการติดทหารเนี่ยแหละ อีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องวินัยมั้งระเบียบวินัยในการกินการตื่นการนอนนะฮะแล้วก็อาจจะเรื่องสุขภาพดีขึ้นด้วยเพราะว่าเนื่องจากเราโดน ฝึกซ้อมบ่อยนะก็ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็พอช่วงแบ่งหน่วยแยกเข้ากองร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตดีขึ้นนะเพราะว่าอาหารการกินก็อร่อยขึ้นกว่าตอนอยู่หน่วยฝึก ดีขึ้นมากเลยและถ้าถามว่าอะไรที่ไม่ค่อยประทับใจกับการเป็นทหารใช่ไหมเอาจริงๆมันก็มีอยู่แค่เรื่องเดียวแหละก็คือเรื่องบุคคล ที่มาเข้าเวรต่างๆนั่นแหละฮะคือบางทีอ่ะตอนที่เขายังไม่ได้เข้าเวรอ่ะเขาก็ตัวเล็กน่ารักนะเขาก็ทำตัวน่ารักไปวันๆนะแต่พอเขาได้เข้าเวรทีนะเหมือนมันมีอำนาจเพิ่มขึ้นหรืออะไรยังไงเนี่ยนะเรียกว่ากดขี่ใช้โอ้โหสารพัดนะจริงๆผมว่าตรงเนี้ยผมอยากให้พยายามรณรงค์กันนะใครที่เป็นทหารมาดูคลิปผมก็อยากจะให้เพลาๆลงหน่อยนะบางทีเราต้องใจเขาใจเราบ้างนะรู้แหละว่าบางทีเราเข้าเวรอ่ะเรามีอำนาจเว้ยแต่ว่าเราก็ต้องมองใจเขาใจเราด้วยนะฮะ คำถามต่อไปเป็นของคุณ Rebel Heart Official นะฮะคิดว่าเสียเวลาไหมครับกับการไปเป็นพลทหารฝูงบินต่ำส่วนตัวโคตรเสียเวลาเลยครับถ้ามีตังเรียนรด.คงเรียนไปแล้ว ถ้าถามว่าเสียเวลาไหมส่วนตัวผมมองว่าก็ค่อนข้างเสียเวลาเพราะผมก็มีงานทำข้างนอกอะเนาะ มันก็เลยเสียในส่วนของ contact อะไรหลายๆอย่างของผมไปนะฮะ แต่ก็จะไปโทษอย่างอื่นก็ไม่ได้นะต้องมองที่ตัวเราเองก่อนนะเพราะว่าเอาจริงๆผมก็เรียนรด.นะแต่ว่าผมเรียนไม่จบผมเรียนจบแค่ปีเดียวปี1ปี2เนี่ยผมเรียนไม่จบนะฮะเพราะมันมีวันฝึกอยู่วันหนึ่งอะตอนเรียนรด.ปี2อะคือผมน็อกเว้ยเพราะผม overheat ผมร้อนจากข้างในฮะก็เลยน็อกไปเลยทีเนี้ยไอ้ทหารที่อยู่ในข้างในศูนย์ฝึกรด.อ่ะมันก็แนะนำผมบอกว่าเนี่ยเป็นโรคประมาณเนี้ยยังไงก็ไม่ติดทหารหรอกเพราะตัวผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้แพ้อาหารทะเลแล้วก็เคยเป็นหอบหืดมาก่อนเขาคงไม่เสียเวลาเอาผมเข้าไปเขาว่างั้นนะ เขาไม่เอาคนอ่อนแอเข้าไปนะ เรียบร้อยพอถึงเวลาจริงครับผมติดทหารนะใบแดงก็ให้ตายเถอะถ้าหากวันนั้นนะผมเลือกที่จะไม่เชื่อไอ้ครูฝึกคนนั้นแล้วก็ฝืนตัวเองเรียนต่อนะป่านนี้ผมก็คงไม่ต้อง มาจับใบดำใบแดงแล้วก็ติดทหารไปนะฮะแต่จะไปโทษเขาก็ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าทุกการตัดสินใจเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองอยู่แล้วนะจริงๆก็เป็นที่ตัวเองแหละ <laughs> คำถาม Q&A ต่อไปมาของคุณโจ๊กเกอร์รู9736นะฮะปลดพร้อมผมเลย 2/65 อุ้ยยินดีด้วยครับผมก็อยู่ผัด 2/66 นะแปลว่าคุณโจ๊กเกอร์รูนี่ ติดทหาร2ปีใช่ไหมโอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะเป็น2ปีที่ยาวนานนะฮะเรียกได้ว่าเราปลดมาแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะฮะก็ Q&A part 2 ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับก็ part 3จะมีอีกเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันละกันครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ยังติดตามกันอยู่เสมอๆครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Q&A part ต่อไปครับผมสวัสดีครับ